ช่วงบรรยากาศวันเด็กอย่างที่พี่กุ้งบอกไปนะคะคึกคักหลายนะคะ ที่ NBT อุบลเฮากับคึกคักคือกันหลายหน่วยงาน มีการทยอยนะคะ สนับสนุนของรางวัลให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำไปจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ บรรยากาศที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี นายปริญญา เชื่อปราง ผู้ซอยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี มอบชุดของรางวัลและกระนำดื่ม พี อี เอ จำนวน หกร้อย ขวด ให้กับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุภัทรนามวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้รับมอบ มอบให้กับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ NBT เฮานะคะนำไปเป็นของขวัญ มอบให้กับน้องๆเยาวชน ในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อไปค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองค่ะ คณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีก็ได้นำขนมน้ำอัดลมน้ำดื่มจำนวนหนึ่งนะคะมามอบสนับสนุน โดยมีนางพนิดาจันทเวชจันทวัฒน์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองรับมอบ พร้อมกล่าวแสดงความขอบคุณในน้ำใจอันดีงาม ที่ได้ซอยสร้างความสดชื่น และก็รอยยิ้มให้กับน้องๆ ซึ่งจะเติบโตมาเป็นอนาคตที่ดี